สวัสดีครับพบกับช่องโอริออนนะครับวันนี้ก็มาตลาดพลูแต่เช้าเลยครับวันนี้วันที่30นะครับมาตลาดพลูนี่ก็คือสถานีรถไฟตลาดพลู รถไฟยังไม่มาตอนนี้ ก็จะมีร้าน กระเพาะปลาของ ที่อยู่ตรงนี้ทางริมตลาดพลูเดี๋ยวเราพาไปชมครับวันนี้มางานโรงเรียนนะฮะเนี่ยงานโรงเรียนของลี้จงซัน โอเคเป็นงานโรงเรียนร้อนไหมลูก
ร้อนมาก
โอเค ทีนี้เราก็มาที่สถานีรถไฟนะครับมา เรื่อยๆ ร้อนตอนเช้าๆเนี่ย ครับ ทำไมขึ้นหน้าได้นะขึ้นหน้าได้อ๋อไม่ขึ้น นี่ก็เป็นสถานีรถไฟนะครับ สถานีรถไฟถ้าเป็นทางด้านกลับไปเนี่ยก็จะเป็นร้านกระเพาะปลาเจ้า ดั้งเดิมนะฮะกระเพาะปลา
อันนี้จะมีร้านกระเพาะปลา
ตอนนี้รถไฟก็จะมาแล้วมั้งเนี่ย แต่เราไม่ได้ไปไหนนะเราไม่ได้ขึ้นรถไฟนะ โอเค มาครับ ก็จะเป็นสภาพแบบดั้งเดิมนี่เป็นภาพ นี่เป็นพวก ข้าวเข้ามา ของทอดถ้วยแขก ทอด สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ร้านเขาจะหยุด ร้านเขาจะหยุด ก็ไม่เห็นมีอะไรที่น่าต้องถ่าย
เนาะ
มากระเพาะปลาขันโคกแล้ว อร่อยไหมลูก อร่อยไหม ชิมแล้วเหรอ นี่ หน้าตาน่าทานมาก
นี่
นี่อ้าวและอันนี้คืออะไรไมโล <laughs> ไมโลคิ้ว
อันนี้ไม่รู้
นี่กระเพาะปลา
แต่วันนี้อากาศร้อนมาก
ร้อนครับร้อนร้อนร้อนเดี๋ยวงานของโรงเรียนกงลี้จงซันก็จะเริ่มละ กระเพาะปลา
ก่อนลูกหนึ่งแพงมากเลยนะ
แล้วก็แต่ก่อนเนี่ยแพง เป็นเจ้าเก่านะกระเพาะปลา
อืม
ดู เน้นๆน่ะ อร่อยครับอร่อยจริง
ถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้กินมาก่อน ถ้าแพงมากก็วิ่งอ่ะ รถไฟมาแล้ว ทุกคน มาแล้ว โอ้เทียบเลย
ถ้าใครจะมาตามกินร้านนี้ก็ เห็นรถไฟก็อยู่ข้างทางเลยนะคะ
คนแถวนี้เขาคงได้ยินจนชินแล้วล่ะแต่พวกเราไม่เคยได้ยิน เดี๋ยวหลีไอติมไข่แข็งนะครับมาละน้ำแข็งใส ตลาดพลู นี่ตัวนี้ข้าวหมูแดงมาถึงแล้วครับ
เมื่อกี้คุณมานะมาตลอดกัน แต่หน้าคุณเดือน
อร่อยไหม นี่ของแม่เอ๋ บวยเกี้ย นี่ของป้าไอติมไข่ อย่างเดียว ตลาดพลู ร้อนร้อนมาก
ผม
มาแล้วครับ โรงเรียนกงลี้จงซันนะครับ ตอนนี้เป็นโรงเรียนเก่านะฮะ โรงเรียนเก่า นี่ก็คือประวัติ ที่เข้ามาในงานแล้วนะครับ ที่เป็นโรงเรียนเก่านะครับ ทางเข้าก็จะอยู่ตรงนี้ เข้ามาข้างในเป็นโรงเรียนเก่า เป็นมูลนิธิ ครับ อย่าลืมติดตาม โอริโอนนะครับขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับคลิปตลาดพลู กดอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับ